ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า สิ่งที่ วันนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่น้องแตงโมนะครับนะ เชิญให้เป็นที่ปรึกษา ของคดีน้องแตงโมนะครับ นะอันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณแม่น้องแตงโมเนี่ยได้มีการโทรศัพท์มาแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้มีการเชิญผมเป็นที่ปรึกษา ในคดีน้องแตงโม แล้วก็เงื่อนไขของผมที่สุดก็คือว่า ทีมกฎหมาย ในการทำคดีน้องแตงโม จะเป็นทีมงานของชมรมช่วยเหลือกรรม นะครับ เป็นหลักแล้วก็จะมี พี่อู กับพี่มีนที่เป็นทนายความของ พี่เต้สสมงคลกิจนะครับมาเป็นผู้ช่วย นะครับในการทำคดีแล้วก็ผมก็เลยให้พี่อูเนี่ยนะครับเป็นโฆษกของ ในการแถลงข่าวหรือในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน จะได้แบ่งหน้าที่กันทำ ส่วนพี่เต้ก็เป็นผู้ไปประสานงานหน่วยงานราชการในการขอพยานหลักฐานต่างๆในนามพรรคไทยศรีวิไลย์นะครับนะอันนี้ก็เป็น นะความคืบหน้า ของการที่มีการทาบทาม แล้วก็มีการ จะแถลงข่าวร่วมกันในวันพรุ่งนี้ที่กรรมาธิการนะครับสภาผู้แทนราษฎรเวลาบ่ายโมง แล้วก็จะมีการแต่งตั้งทนายโดยผมให้ทนายของเราเนี่ยนะครับ เตรียมใบแต่งทนายแล้วก็ใบมอบอำนาจนะครับในการที่ เป็นผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับในฐานะที่เป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจจากคุณแม่น้องแตงโมที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียว ในคดีนี้นะครับนะซึ่งจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาและพี่เต้เป็นที่ปรึกษาของคุณแม่น้องแตงโม นะครับเราได้มีการพูดคุยกันแล้วว่า อะไรที่คุณแม่ไม่สบายใจอะไรที่คุณแม่นะครับ อยากได้คำปรึกษาที่ถูกต้องที่ดีนะครับ ผมนะครับก็จะให้คำปรึกษาที่ดีอย่างตรงไปตรงมานะแล้วก็เรียนคุณแม่ว่าไม่ต้องไปฟ้องใครนะครับให้ไปร้องเพลงอย่างเดียวสบายๆนะส่วนเรื่องคดีเป็นหน้าที่ของผมในการใช้กฎหมายนะครับ ทุกรูปแบบทุกมิติกับกระบวนการของคนบนเรือแล้วก็เจ้าที่รัฐที่กระทำผิดตามกฎหมายนะแล้วก็เร็วๆนี้ ก็จะมีการดำเนินคดีกับพลเรือนที่สร้างที่ทำลายหลักฐานแล้วก็นะครับให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานอีก คือขณะนี้เราไล่มีการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐแล้วก็ดำเนินคดีกับพยานที่เป็นพยานเท็จ ในคดีนี้ของน้องแตงโม ไม่ว่าใครเป็นพยานเท็จกี่ปากก็แล้วแต่นะครับเราพบพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ ก็จะมีการดำเนินคดีนะครับกับกระบวนการที่สร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือจะเป็นพลเรือนก็ตามนะครับก็จะถูกเราดำเนินคดีหมดนะ สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนเรื่องภาพนะ ภาพถ่ายเนี่ยนะครับ เราทราบว่าวันที่24นะครับ วันที่24กุมภาพันธ์2565เนี่ยคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย มีการถ่ายภาพเนี่ยทั้งหมด1,000 กว่าภาพนะครับ นะทั้งมีคลิปวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปเสียงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในคืนวันที่24คือวันที่เกิดเหตุนะครับมีการลบรูปภาพ นะครับไปมากกว่า500ภาพแล้วก็มีการลบคลิปวิดีโอไป2คลิปนะครับ นะอันเนี้ย มันทำให้เราเนี่ย รู้ได้เลยว่า ในวันที่มีการไปคุยกันที่ปั๊มเนี่ยนะครับมีการระบุยัดยืนยันแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอชัดเจนแล้วก็มีให้คำให้สัมภาษณ์ของคนบนเรือว่า นายคนหนึ่งนะครับนายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนสั่งให้ทำลายหลักฐานโดยการลบภาพออกและคนที่ลบภาพเนี่ยเป็นคนที่เอามือถือของน้องแตงโมเนี่ยไปไว้อยู่กับตัวเอง1วันนะครับก่อนจะส่งคืนให้คุณแม่โดยมีการลบภาพนะครับจำนวนมากกว่า500กว่าภาพพร้อมทั้งลบคลิปวิดีโอในคืนวันที่เกิดเหตุ อันเนี้ยคุณแม่เนี่ยก็ทราบนะครับว่ามีการทำแบบนั้น แล้วคุณแม่เนี่ยก็ไปปรึกษานะครับนะคนคนหนึ่งแต่คนคนนั้นเนี่ย ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับนะเพราะว่าเขาอิงแต่ตำรวจ คุณแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะไม่รู้จะทำยังไง เมื่อมีบังแจ็คนะมาบอกว่าสามารถกู้ภาพได้นะอันเนี้ย ด้วยความที่ เอาง่ายๆคุณแม่อยากรู้สาเหตุการเสียชีวิตของน้องเขา นะ จึงได้ให้บังแจ็คไป นะเพราะบังแจ็คเนี่ยพูดเก่งกะล่อนนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมไม่เคยให้ราคาเพราะว่าบังแจ็คเนี่ยก็คือ18มงกุฎดีๆนี่เองนะ เมื่อได้ไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็มีการกู้ภาพได้บางส่วนนะครับต้องกู้ภาพได้บางส่วนนะแต่ถามว่าวันนี้ นะมีการส่งภาพมาไหมยังไม่มีการส่งแต่มีการเปิดเผยในเพจของ น้องแตงโมแล้วก็เพจที่มีการสร้างขึ้นมาใหม่โดยฝีมือของบังแจ็คนะครับนะ อันเนี้ยนะครับผมเรียนให้ทราบว่า มันเป็นสิ่งที่ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็น ก็จะได้เห็นนะครับนะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ทุกคนไม่รู้หรอกครับว่าภาพที่มีการส่งไปให้นะใครบางคนเนี่ยนะครับมันเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมบอกได้เลยว่า บังแจ็คต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 2 เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนครับว่ากฎหมายต้องใช้บังคับเหมือนกัน นะในวันที่2เนี่ยนะครับมิถุนายน 2565 ผมจะเป็นคนพาคุณแม่นะครับน้องแตงโมเนี่ยไปพบผู้บัญชาการ นะครับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับก็คือพลตำรวจ โทกรชัยคล้ายคลึงนะซึ่ง ก็จะนำจะพาคุณแม่นี่แหละนะไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องของการมอบโทรศัพท์ให้กับบังแจ็คไปนะครับอย่างตรงไปตรงมานะ ส่วนเรื่องของการออกหมายจับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เขามีอำนาจถึงแม้คุณแม่ไม่ไปเขาก็มีอำนาจนะเต็มร้อยอยู่แล้วแต่ว่าที่คุณแม่ไปเนี่ยก็ไปฐานะที่เป็นพยานนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับว่าสิ่งที่เราให้คำแนะนำในทางที่ถูกต้องนะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมนะทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับก็จะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วก็ นะครับ ใช้หลัก นะกฎหมายจริงๆตรงไปตรงมานะครับและไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า จะมีการปลดทนายอีกเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราไม่อิงตำรวจ ข้อหนึ่งนะครับเราไม่อิงตำรวจ นะ ข้อสองคือ เราใช้หลักกฎหมายก็คือพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานที่ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่เรามีคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน นิติวิทยาศาสตร์ผมมีคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับเป็นที่ปรึกษาผม ในเรื่องของบาดแผลขาขวาน้องแตงโมนะครับและบาดแผลอื่นๆ ผมมีผู้เชี่ยวชาญด้าน นะครับ ด้านของ โปรแกรมเมอร์หรือภาพหรือเรียกว่าทีมงาน GPS นะครับนะที่เป็นประธาน CEO ของเราก็คือเอกนะครับเป็นที่ปรึกษาผมอยู่แล้วนะผมมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาพเงาและแสงผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับด้าน เขาเรียกอะไรผู้เชี่ยวชาญนักประดาน้ำที่เป็นประธานนะครับของ กู้ภัยภาค 7นะครับพี่ใหญ่ซึ่งวันนี้ได้มีการลงทุนซื้อโดรนใต้น้ำนะครับนะที่ความลึกเนี่ยมากกว่า50 เมตรเนี่ย มาใช้ภารกิจให้กับน้องแตงโมในการพิสูจน์หานะครับวัตถุพยานนะที่สูญหายไปนะครับนะอันเนี้ย ก็มีที่ปรึกษามากมายที่วันนี้ก็มีการ เข้ามาผนึกกำลังกันทุกๆด้านนะ ของเต้ก็ส่งทนายความมา2 คนมีพี่อู๋กับพี่มีนนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของเราทุกฝ่ายเนี่ยนะครับยินดีนะมาร่วมในการทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโมนะ เราก็จะเป็นผมก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆทนายความแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณแม่ในเรื่องของหลักกฎหมายที่เป็นเรื่องของ การให้ดูหลักฐานบางชิ้นนะครับให้กับคุณแม่ดู ว่าเนี่ยมันมีการแก้ไขนะครับเวลาของภาพเพื่ออะไรเพื่อให้มันสอดรับกันกับคำให้การของแซนนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของการที่ พนักงานสอบสวนหรือคณะพนักงานสอบสวนก็ดีหรือชุดสืบสวนชุดนี้ก็ดีเนี่ย ผมรู้จักมามากกว่า5 ปีนะ แล้วก็ถ้าเป็นภาษามวยก็คือว่า เพื่อนผมทุกคนพวกนี้ที่ทำคดีกันมาเนี่ย ปกติเขาเป็นมวยเข่า นะแต่วันนี้กลับมาเป็นเตะอย่างเดียวไม่ยอมเข่า มันเป็นเขาเรียกถ้าเป็นภาษามวยคือ เป็นมวยที่ต่อยผิดทรงอ่ะต่อยไม่ถูกนะต่อยผิดทรงคือปกติเก่งเข่าอ่ะแต่ไปเล่นเตะนะมันทำให้เห็นว่า มีข้อพิรุธตามมามากมาย นะครับคดีนี้เนี่ยเราได้มีการจับตามองตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะครับเกิดจากสาเหตุที่น้องแตงโมเนี่ยมีบาดแผลจำนวนมากนะครับแต่พอตอนที่พิทัยเอกพันธ์บริฤทธิ์เนี่ยนะครับไปพบศพแล้วก็นำน้องขึ้นเรือมาเนี่ยสภาพน้องแตงโมเนี่ยมีสภาพขาวซีดสาเหตุที่ขาวซีดเนี่ยเป็นเพราะเสียเลือดจำนวนมากนะครับแต่เมื่อเสียเลือดจำนวนมากเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นบนเรือนะมันเกิดขึ้นบนเรือ6คนไอ้5คนเอา6คนโทษนะครับ6คน แล้วมันจะไม่มีคนรับผิดชอบได้อย่างไร นะ